ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่เอื้องฟ้านะครับผม ที่ส่งคะแนนมาให้ให้น้องได้ รุ่งฟ้าแม่ฟ้าใสแม่ แสนรักได้กิน แตงโมได้กินสับปะรดนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผม มาให้เพื่อได้ ให้คุณแม่ฟ้าใสบำรุงร่างกายครับผม หลังจากที่ ขาดสารอาหารทำให้เลือดจางนะครับ ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วก็ ลูกก็กินนมทุกวัน น้ำก็ไม่ได้กินหญ้าก็ไม่ได้กิน จนทำให้เกิดการ เลือดจางนะครับผม ร่างกายก็ผอม เลือดก็จางครับผมน้ำนมก็ไม่มี วันนี้ก็ได้กินอาหารอร่อยเลยครับ ได้ ผลไม้มาบำรุงร่างกายเยอะครับ เพราะว่า หญ้า กับต้นกล้วยกับ กิ่งไม้อะไรอาหารที่พยายามสรรหามาให้กินก็ไม่กินเลยครับ จะกินดีก็ผลไม้ครับผม จะได้บำรุงร่างกายหลังจากที่เลือดจาง พอสมควรครับผมหมอบอกว่า ต้องเร่ง ให้อาหาร เร่งให้กิน ผลไม้ได้เยอะๆกินอาหารได้เยอะๆจะได้มีเลือด ที่เข้มข้นขึ้นนะครับผมเลือดจะได้ไม่จาง วันนี้ก็คุณหมอ ให้แบคทีเรียแบคทีเรีย ที่มีอยู่ในร่างกายของช้าง ซึ่งเป็นแบคทีเรียทางวิทยาศาสตร์นะครับผม กินดีมากเลยครับ ถ้าเป็นผลไม้ ก็ ส่งคะแนน มาช่วยกับแม่ฟ้าใสได้นะครับผมทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ แปด สี่ แปด สอง ห้า นะครับผม สวัสดีครับคุณหมอครับ นี่คุณหมอนิกรทองทิพย์นะครับผม เป็น ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง การผสมเทียมช้างนะครับผม คุณหมอ ไอผสมเทียมช้างนี้ได้กี่เชือกแล้วครับผม
สอง
สองเชือกแล้วครับ
ครับ
ที่เขาเขียวใช่ไหมครับผม
อยู่เขาเขียวก็อยู่ลำปางครับ
ครับผมอยู่ที่เขาเขียวกับลำปางนะครับ
ตัวแม่ตัวไหนฟ้าใสตัวนี้
เนี่ยตัวนี้ครับผม ตัวนู้นแสนรักครับ
ชื่อเหมือนกันเลยไอ้ลูกผสมเทียมตัวที่สองแสนรัก
อ๋อ
ที่อยู่เขาเขียวอ่ะ
ครับผม เป็นลูกของช้างแฝดใช่ไหมครับผม
ลูกอีติ๋ม ใช่
ครับ
อาหารพอวะ
อันนี้สำหรับคืนนี้ครับ
พอไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาใหม่ครับ
ผม
ต้องหาทุกวันครับ
ลงเฟซบุ๊กให้ว่าให้ใครผ่านมาเนี่ยออกมาบริจาคด้วย
ครับผม คือกินวันต่อวันครับ
แข็ง
ครับผม
ต้นกล้วยนู่นไง เป็น
ก็ไปตัดเรื่อยๆครับคือช่วงนี้ มีคนเขาเอามาให้ก็กินอันนี้ก่อน
กินอันนี้ก่อน
ครับ ถ้าไม่มีกินก็ค่อยไปตัดครับ
อืมตัวนี้ ผมไม่เคยถามเลยนะช้างถามให้ เคยปลูกกล้วยแล้วมันไม่ขึ้นเหรอมันเป็นดินเค็มแบบเวลาฝนตกนี่เรือขึ้นเลย
ครับ ดินดิน
เขาไปเอาดินมาที่ไหนมาถม
นี่ก็ได้กิน ได้กินอร่อยเลยครับวันนี้ ขอบคุณพี่เอื้องฟ้านะครับที่ส่งคะแนนมาให้ครับผม ก็ ส่งกำลังใจมาช่วยน้องฟ้าใสได้เรื่อยๆนะครับผม จะอยู่ที่นี่อีกสัก พักหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ปางช้างที่อยุธยาก็ปิดครับผมตกงานอยู่ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนก็จะเปิดครับ เห็นช้างกินของอร่อยกินดีอย่างนี้ก็ มีกำลังใจนะครับผมดีใจมากเลยว่าได้ช้างได้กิน เพราะว่า หาอาหารมาให้แต่ละอย่าง ไม่กินเลยครับ ไม่ว่าหญ้าแพงโกล่าหญ้าเนเปีย กิ่งไม้ ต้นกล้วย อ้อย ไม่กินเลยครับเพราะว่าอ้อยที่นี่ก็เป็นอ้อยน้ำตาลนะครับผม มันจะแข็ง ช้างไม่ค่อยชอบกินครับ วันนี้ก็กินแค่นี้ก่อนนะครับเพราะ ยังเหลือแตงโมอีกสองถุงนะครับอยู่ข้างใน ได้มาเยอะอยู่ครับเพราะว่า กินเยอะกลัวมันไม่ดีต่อ ลำไส้คุณแม่ฟ้าใสนะครับผมเพราะว่ากำลังฟื้นไข้มา หมอบอกว่า จะให้ดีก็คือกินหญ้านะครับผม ช่วงนี้ หาหญ้าให้กินได้เยอะ แต่ว่าหญ้าที่หามาได้ก็คือ มันไม่ค่อยกินครับ